ทุกคนรู้ไหมครับว่า อาหารที่กินที่เราเรียกว่าแกงกันอยู่ทุกวันเนี้ย มันคืออะไรกันแน่ อะไรคือความหมายของมัน และมันมีกี่ประเภทกันแน่ มาฟังคำตอบกันดีกว่าครับ กับรายการ Fact A Week แกงครับ หมายถึงอาหารน้ำซึ่งใช้เครื่องปรุงเนี่ยโขลกละเอียดนำมาละลายกับน้ำหรือน้ำกะทิให้กลายเป็นแกงครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเรากินน้ำแกงเปล่าๆเนี่ย เราไม่ได้รับสารอาหารอะไรเลยครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเขาถึงใส่ผักและใส่เนื้อสัตว์ลงไปด้วย เพื่อให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วนครับ ซึ่งแน่นอนทุกๆแกงครับ มีเครื่องแกงครับเป็นหัวใจหลัก ถ้าเราถามว่าเครื่องแกงเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้าง ฟังกันตรงนี้ครับ เครื่องแกงครับคือการนำสมุนไพรมาโขลกรวมกันเพื่อให้ได้เครื่องแกงที่นำมาทำแกงต่างๆ ซึ่งแต่ละแกงอร่อยได้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องแกงที่นำมาแกง เพราะฉะนั้นเครื่องแกงก็กลายเป็นหัวใจของการทำแกงนั่นเองครับ ในตอนนี้ครับเราจะมาดูกันว่า แกงในประเทศไทยครับ มีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง แกงในประเทศไทยครับผมมีทั้งหมด ห้า ประเภท ซึ่งแบ่งตามภาคและ อิทธิพลครับ เริ่มจากแกงทางภาคเหนือครับ แกงทางภาคเหนือที่ระบุไว้ในวิกิพีเดีย มี สี่ ชนิดครับ ก็คือจะเป็นแกงกะแกงกระด้างครับ ขอโทษด้วย เป็นแกงทางภาคเหนือครับ ใส่ขาหมู เมื่อเย็นแกงเนี่ยจะแข็งตัวด้วยไขมันจากขาหมู ซึ่ง อารมณ์ของแกงกระด้างเนี่ยมันจะไปคล้ายกับเอ่อ โคลลาเจน ซึ่งเป็นอาหารของทางรัสเซียครับ ต่อมาครับแกงอ่อมไก่ อันนี้แบบเหนือนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปตีสับสนกับแกงอ่อมของอีสานเนาะ แกงแคครับเป็นแกงผัก แบบหนึ่งของภาคเหนือ ใส่ผักหลายชนิดรวมกัน นิยมใส่ผักพื้นบ้าน แต่ไม่ใส่ผักที่มีกลิ่นหรือป่วยง่ายครับผม มีกลิ่นของจักข้าน อ่า นี่ผมไม่แน่ใจว่าอะไร และมะแขว่นเป็นเอกลักษณ์ครับผม และแกงฮังเลครับผม แกงฮังเลเนี่ย รสชาติของมันจะเค็ม เปรี้ยว แกงฮังเลครับมีต้นกำเนิดจากพม่า ซึ่งคำว่า ฮั่นพม่าหมายถึงแกง และเล่ในภาษาพม่าหมายถึงเนื้อสัตว์ก็คือแกงฮังเลก็คือแกงที่มีเนื้อสัตว์เป็นส่วนผสมหลัก นั่นเอง มันดูจากชื่อมันดูเป็นความเป็นภาคใต้สูง แต่เป็นแกงของเหนือ อ่ะ อันนี้มันก็งงเหมือนกัน ต่อมาครับเราจะมาดูแกงในทางภาคอีสานครับ แกงทางภาคอีสานก็จะมีแกงลาว ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้าน ใส่น้ำคั้นจากใบย่านางครับ แกงอ่อมครับ อันนี้ที่เราบอกว่าอย่าตีสับสนกับแกงอ่อมของเหนือเนาะ จะใส่ต้นหอมผักชีลาว ใบแรงมัก ไอ้ ใบแมงลักขอโทษด้วยครับ มีน้ำแกงคลุกคลิกและแกงเปลือหรือต้มเปิดครับ ซึ่งจะใส่ใบยะนางลงไปด้วยเช่นกันครับ ชาวอีสานเรียกแกงประเภทนี้ว่า แกงหน่อไม้เพราะเนื่องจากใส่หน่อไม้เป็นส่วนผสมหลัก ซึ่งน้ำพริกแกงของเขาจะประกอบไปด้วยพริกขี้หนูแห้ง ตะไคร้ กระชาย หอมแดง และใส่ข้าวเบื่อครับ เพื่อให้น้ำแกงเนี่ยข้นขึ้นอารมณ์เหมือนใส่แป้งข้าวโพดนะฮะ น้ำแกงทุกอย่างมันจะข้นขึ้นเหมือนเราทำเกวี่อย่างนี้ ซึ่งผักที่ใส่นอกเหนือจากนิยมก็จะเป็นฟักทอง ผักขะแยง และชะอมครับ ต่อมาครับเราจะมาดูแกงของภาคกลางซึ่งเยอะมาก อันนี้ผม list ไม่ค่อยหมด ก็จะมีแกงจืด ก็คือเป็นเป็นแกงที่ไม่ใส่น้ำพริกแกงครับ แต่จะใส่เพียงรากผักชีกระเทียมพริกไทยเพื่อให้ได้น้ำซุปที่มันเบาฮะและก็กลมกล่อม แกงเลียงครับ อันนี้แกงเลียงเขาถือว่าเป็นแกงที่ใส่เครื่องพริกเครื่องอะไรน้อยที่สุดครับ ซึ่งเผ็ดเนี่ยเผ็ดของเขาคือเผ็ดพริกไทยล้วนๆเลยครับ แกงคั่วครับ ซึ่งน้ำของเขาจะคลุกคลิก แต่ว่ามันจะมี ส่วนผสมเป็นหลัก ต่อมาครับแกงเผ็ดก็คือใส่กะทิเหมือนกัน แต่เครื่องแกงมันก็จะแรงนิดนึงเพราะเนื่องจากได้รับอิทธิพลของอินเดีย แกงเทโพครับผมจะใส่กะทิผักบุ้งและหมูสามชั้นเป็นหลัก เมื่อก่อนเขาจะใส่แค่ปลาเทโพครับตามชื่อแกงเทโพเนาะ ต่อมาครับแกงเขียวหวานซึ่งอันนี้เป็นแกงที่ได้รับความนิยมที่สุดของบ้านเราครับ ในเมืองนอกถามว่ารู้จักแกงอะไร เขาตอบเลย green curry หรือแกงเขียวหวานครับ ต่อมาครับแกงส้มอ่ะแกงส้มต้องอธิบายก่อนว่า มันจะมีสองประเภทคือแกงส้มของทางภาคกลางและแกงส้มของทางบ้านผมก็คือภาคใต้ มันจะมีความแตกต่างครับ ของเขาเนี่ย ไม่ใส่กะทิและมีรสเปรี้ยวครับ บ้านเราบ้านผมไม่ใส่กะทิเดี๋ยวอธิบายต่อเนาะ แกงชักส้มครับเป็นแกงโบราณ มีลักษณะคล้ายแกงส้ม แต่จะปรุงรสด้วยน้ำมะกรูด และใส่ใบมะกรูดครับ แกงคั่วส้มก็คือเป็นแกงส้มที่ใส่กะทินั่นแหละ แกงบวนครับ โอ้แกงบวนนี้ผมไม่เคยยินชื่อแต่ว่าจะเอามาเล่าเหมือนกัน แกงบวนครับเป็นแกง พื้นบ้านของภาคกลางครับ มีเครื่องในเป็นเครื่องปรุงหลักครับ น้ำแกงออกสีเขียวด้วย ใบตะไคร้หรือใบมะตูม น้ำพริกแกงเนี่ยประกอบด้วยพริกไทย หอม กระเทียม ปลาเค็ม ปลาฉลาดย่างกะปิครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็เป็นแกงโบราณอีกอันหนึ่งก็คือแกงนพเก้าครับ ตามชื่อครับ แกงนบนบคือเก้าครับ นั่นแหละครับ ใส่ผักเก้าเก้าชนิดนิยมใส่ก็คือข้าวโพดอ่อน ชะอม มะเขือยาว หน่อไม้ลวก ยอดฝัก ยอดฟักทอง สตอหรือผักอื่นๆ ลักษณะของเขาจะคล้ายแกงเผ็ดครับ น้ำพริกแกงของเขาจะประกอบไปด้วยพริกแห้ง เกลือ ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด พริกไทยดำ และกะปิครับ แกงป่าครับ มันคือแกงเผ็ดเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ได้ใส่กะทิ แกงละเวงครับ เป็นแกงโบราณ ใส่กะทิและมันกุ้ง อันนี้ถ้าใครเป็นคนที่แบบ ชอบมันกุ้งพอสมควร น่าจะอร่อย แกงร้อนครับ เป็นแกงโบราณที่ดัดแปลงมาจากซุกี้ของจีน ใส่วุ้นเส้นน้ำพริกแกงเนี่ยจะประกอบด้วยกุ้งแห้ง หอมแดง พริกไทย กะปิ แกงหองครับ เป็นแกงพื้นบ้านของทางตะวันออก นิยมใส่ดอกไม้ ดอกไม้จีน เครื่องพะโล้ ส่วนใหญ่มักแกงกับหมูครับ ต่อมาครับ หมูชมวง อ่า หลายคนจะรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าหมูชมวงของทางภาคกลางและหมูชมวงของทางภาคใต้ไม่เหมือนกันครับ แต่เราจะไม่พูดนะครับผม หมูชมวงครับ เป็นแกงพื้นบ้านของทางตะวันออก ไม่ใส่กะทิ ปรุงรสเปรี้ยวด้วยใบชมวง น้ำพริกแกงประกอบไปด้วยพริกแห้ง พริกไทย กะปิ ข่า กระเทียม ตะไคร้ครับ ต้มโคล้งครับ เป็นต้มที่ปรุงรสเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียก ต้มโคล้งนี่จะแซ่บมาก แกงบอนครับ เป็นแกงที่ส่วนผสมหลักคือต้นบอนครับ ก็คือเขาจะมีความข้นของต้นบอนเป็นหลักเลย ต้มส้มครับ เป็นต้มที่มีรสเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดพริกไทย มีรสของปีนิยมต้มกับปลาครับ ก็คือต้มส้มส่วนใหญ่ที่เราเจอกันจะต้มกับปลาทู แกงอ่อมครับ อันนี้เป็นแบบภาคกลาง เป็นแกงใส่กะทิ นิยมแกงกับของขม เช่น ใบยอ มะระครับ ต่อมาครับเป็นแกงของภาคใต้ก็คือจะมีแกงสมรม อันนี้ผมไม่รู้จักชื่อเพราะว่าไม่เคยกิน เป็นแกงใส่กะทิครับ น้ำของเขาจะขลุกขลิก ใช้ผักใช้ส่วนผสมนานาชนิดมาผสมกัน แกงไตปลาครับ เป็นแกงภาคใต้ อันนี้จะขึ้นชื่อมาก เพราะความเผ็ดของมันก็สุดยอดเหมือนกัน จะใช้ไตปลาเป็นเครื่องปรุงหลักตามชื่อ ต่อมาครับแกงเหลืองครับ ซึ่งจะเป็นแกงส้มแบบภาคใต้อย่างที่ผมอธิบายไว้ในตอนต้นเมื่อกี้ ซึ่งของเขาจะไม่คือของเขาจะมีความข้นในทางภาคกลาง แต่ส่วนของบ้านผมเนี่ยเขาจะใส่เลยครับ แกงเขาจะใส่มาก ต่อมาครับ แกงตอแมะครับ เป็นแกงพื้นบ้านของชาวไทยเชื้อสายมาลายู น้ำพริกแกงจะประกอบด้วยขมิ้น พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เม็ดบาลาบา เม็ดซาหวี เม็ดผักชี แต่งกิ่งด้วยใบสมุยเทศครับ แกงซาหยอกครับ อันนี้ก็จากชื่อก็จะเป็นทางมุสลิมเหมือนกัน เป็นแกงพื้นบ้านทางภาคใต้ โดยต้มกะทิใส่ตะไคร้ พริก หอมแดง เกลือ เนื้อสัตว์ที่ใช้นิยมจะเป็นกุ้งแห้งครับ แกงขี้ดีครับ อันนี้เป็นแกงไตปลาแบบหนึ่ง แต่ทำจากปลากระดี หมักจนรสเปรี้ยว และแกงเคยปลา ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดมาอยู่ภาคใต้ มันจะมีความคายครับ ความคาวมันจะน้อยกว่าก็จริง แต่ผมเรียกว่าแกงไตปลาหมดนั่นเลยฮะ สุดท้ายครับผมเป็นแกงที่ได้รับอิทธิพลจากชาติอื่นครับ ที่จะมีแกงกะหรี่ที่มักจะใส่เอ่อผงกะหรี่นั่นแหละครับ อิทธิพลของเขาจะมาจากอินเดีย แต่ที่เรารู้จักกันก็คือแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนาะ แกงกุรุมาครับ อันนี้ก็จะจากอินเดียเช่นเดียวกัน คล้ายแกงกะหรี่ครับ แต่น้ำน้อยกว่าค่อนข้างแห้ง มักปรุงเป็นข้าวหมกไก่นั่นเอง แกงกุรุมาเนาะ พะแนงครับ อันนี้ก็อินเดียเหมือนกัน เป็นแกงน้ำแห้งครับ ไม่ได้ใส่ผงกะหรี่เลย มัสมั่นครับ อันนี้จะคล้ายพะแนงครับ ก็ได้จากอาหารอินเดียกัน แต่ว่าผ่านมาจากจากทางมาลายูนั่นเอง ไม่ใส่ผงกะหรี่ครับ รสชาติแกงมัสมั่นทางภาคกลางจากภาคใต้จะต่างกันโคตรๆครับ แกงบุ่มไบ่ครับ เป็นแกงโบราณ อิทธิพลจากชวา คล้ายแกงมัสมั่นแต่เครื่องเทศน้อยกว่า แกงปัจจลีครับ อันนี้อินเดียเหมือนกัน แกงกะหรี่แบบจีน แกงจีนจวน อ่า นี่ผมไม่รู้จัก และแกงระแวงครับ เอาเป็นว่าเรารู้จักแกงมาสมพอสมควรแล้วเนาะ สัปดาห์หน้าเราจะมารู้จักเรื่องของน้ำพริกครับที่เรากินกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียและหลายๆเว็บด้วยนะครับ สวัสดีผมทีชัยนันท์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ